ก็วันนี้นะครับเรามาเหมือนจริงๆต้องบอกว่ามาตอกย้ำนะความความ
อืม
ใช้ง่าย
อืม
ความ สะดวกสบายที่ที่ Coway มีมากกว่า เพราะว่าเราสองคนก็ปกติเนี่ย
อืม
ใช้ Coway อยู่แล้วด้วยใช่ครับ
อืม ค่ะ อย่างพี่เจี๊ยบเองใช้ง่ายจริงไหม?
จริง ก็อย่างคอนเซปต์ของเขาก็คือ
<laughs> เออ
just drink จริง ๆก็คือว่า
ค่ะ
แค่ดื่ม
แค่ใช้ เออ แค่ดื่มแล้วก็ออกไปใช้ชีวิต ก็คือ
อืม
อย่างที่บอกก็คือดีไซน์สวยการใช้ง่ายเหมาะกับ
อืม
อ่า ยุคสมัยตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
ใช่
คือใช้ง่าย อันนี้ลองแบบว่าตั้งนานแล้ว แล้วก็คือถ้าพี่เจี๊ยบใช้ได้คนอื่นก็ใช้ได้
ใช่ ก็อย่างที่บอกถ้าเจี๊ยบใช้ได้ก็คนอื่นก็ใช้ได้ไม่มีอะไรซับซ้อน <chuckles>
<laughs> เออ อะ การดื่มน้ำ การมีน้ำที่แบบว่าสะอาด อย่างงี้ เออ กับปัจจุบัน พี เอ็ม ฝุ่นอะไรอาจเออ
ใช่ครับผมว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเวลาคนเราอ่ะเวลามีเครื่องกรองน้ำอะครับ
อืม อืม ค่ะ
สิ่งที่สิ่งที่ลืมบ่อยที่สุดคือเปลี่ยนไส้กรอง
อืม
อืม
หรือไส้กรองหมดอายุเราก็จะปล่อยมันอยู่แบบนั้นแหละ มันก็ไม่ได้รู้ว่าเมื่อไหร่จะหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่นี้พอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเขามีโคดี้มาเปลี่ยนให้
อืม
มีคนมาคอยเตือนเราว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้ว
ค่ะ
นะอะไรอย่างเงี้ยหาวันว่างมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเข้าไปเปลี่ยนให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือเราไม่ต้องไปจดไปจำเอง
ใช่ครับผมว่ามันค่อนข้างสะดวกมากๆเลยครับผม
อืม อืม อะ ฝากให้พี่เจี๊ยบฝากผลิตภัณฑ์แล้วกัน
ก็ฝาก Coway ด้วยนะคะ สำหรับเจี๊ยบอย่างที่บอกก็คือเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ใช้ง่าย
อืม
แล้วก็ตามคอนเซปต์เลยค่ะ คือ just drink ค่ะ
แค่ดื่มแล้วก็ออกใช้ชีวิตครับผม
อืม อะ อัปเดตเรื่องบ้านหน่อยแล้วกัน ขออนุญาต เออ ตอนนี้ยังไง เพิ่งย้ายเข้าไปอยู่
จริงๆตอนนี้เป็นเป็นบ้านที่เจี๊ยบเขาตั้งใจซื้อให้คุณแม่ครับ
อืม
แล้ว
ค่ะ
แล้วพอดีว่าที่อยู่เก่าของเราอ่ะมันขายได้พอดี <laughs> เราก็เลย
อ๋อ
เราก็เลยต้องไปอาศัยบ้านแม่คุณเจี๊ยบอยู่ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะคือตอนนี้ ตอนนี้ก็เหมือนแบบมาอยู่ชั่วคราว
ค่ะ
คือซื้อไว้สองหลังมีบ้านคุณแม่กับบ้านน้อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
มาอยู่แล้วมันเผอิญว่า location มันใกล้ ๆ กับที่เราสร้างอยู่ด้วย ก็ ก็เลยมาอยู่
อืม
สะดวกกับการไปดูบ้านที่กำลังทำอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อืม ก็คือตอนนี้บ้านที่ขายได้ ก็คือเพิ่งขายได้สด ๆ ร้อน ๆ เลยไหม หรือว่าขายได้พัก
พักหนึ่งแล้วเนาะตั้งแต่ประมาณครึ่งปีแล้วครับเราย้ายมาประมาณครึ่งปี
อืม ค่ะ กับ แล้วกับบ้านหลังใหม่ ตอนนี้ก็คือทำ
ก็ยังทำอยู่ครับแต่อย่าเพิ่งถามว่าจะเสร็จเมื่อไหร่
อืม <laughs> เออ ต ตามที่เขาบอกว่าบ้านเท่ากับบานเนี่ย อันนี้ของพี่บอยจริงไหม?
โอ้โห
นี่ของเรามันเกินบาร์แล้วค่ะมันคือระเบิดลง
โอ้โห
<laughs> เออ
<chuckles>
ๆ คือทีแรกตั้งไว้ประมาณเท่าไร
มันเกินบาร์
แล้วก็มันเกินไปเยอะมากน้อยแค่ไหนพี่เจี๊ยบ?
คือจริง ๆ อย่างของเรามีช่วงหยุดเนาะ
ช่วงหยุดสร้างไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่เราเกิดแบบวิกฤตช่วงช่วงที่
ใช่
อา ๆ
แบบร้านไฟไหม้ต้องใช้เงินใช้หนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็หยุดสร้างหยุดทำไปประมาณ
อือ ๆ ๆ
ห้าหก ปีนะ
ใช่
วันก่อนมารื้อเอกสาร
เออ
ดูใบขออนุญาตก่อสร้างใบแรกเลยครับ
จะ อย่าบอกหมดนะ
สองห้าสี่เก้าครับ
<laughs> เออ ก็คือ
สิบเจ็ดปีแล้วอ่ะ
จริงเหรอ?
ใช่บ้านนี้ตั้งแต่สิบเจ็ดปีแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เป็นแฟนกับเจี๊ยบแรกๆอะครับ
ก็ทำ ๆหยุดๆใช่
เออ ทำไมมันยาวนานมหากาพย์ขนาดนั้น
คือเหมือนกับว่ามันทำ ๆ หยุด ๆด้วยเนาะ
พอพอพอเราสร้างไปเรื่อยๆครับเราสร้างบ้านเองใช่ไหมครับ
อืม
แล้วพออายุเรามากขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม อืม
เราก็จะมีมุมมองกับบ้านเปลี่ยนไปทุกห้าปีเพราะฉะนั้นถ้าจะสร้างบ้านต้องให้เสร็จภายในปีเดียวเนี่ยครับจะได้เร็วจะได้แบบไม่มีอะไรเปลี่ยน
อา เออ อืม
นี่บอกใครคะ?
บอกตัวเองเนี่ย
<laughs> ใคร ใครที่แบบว่า เอ๊ะ มีความคิดเปลี่ยนตลอดเออ
เมื่อกี้ผมลืม สะกิดบอกว่า ถ้าเจี๊ยบมาอย่าถามเรื่องบ้าน
อ๋อ <laughs> เออ สิบเจ็ด ปี แล้วตั้งไว้ว่าปีนี้จะเสร็จไหมพี่?
ปีต้องเสร็จครับแต่จริงๆแล้วปีนี้มันแผนจะต้องเสร็จแล้วด้วยซ้ำแต่ว่าบันดันมี มีโปรเจกต์ทำร้านขึ้นมาก่อน
อ๋อ
เราก็ใช้แบบเอาช่างทำบ้านไปทำร้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบ
อ๋อ
มันมีการ การสร้างค่อนข้างเยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
อืม
การลงทุน หลายอย่างเกี่ยวกับร้าน
อืม
ก็คือใช้เงินค่อนข้างเยอะ ก็เลยโยกย้าย โยกย้ายช่างไป ไป ไปสร้างร้านให้เสร็จก่อน
ด้วยความที่ตอนนี้เรามีที่ซุกหัวนอนแล้วเราไปอาศัยบ้านแม่เจี๊ยบเขาก่อนอะไรเงี้ยเราก็เลยค่อนข้างเบาเรื่องเรื่องทำบ้านไปก่อนอะไร
อืม อา <laughs> เพื่อนอืม อืม
แต่ก็ไม่ได้หยุดนะครับคือคือก็พยายามจัด
อา
process สมมติว่าเราช่างชุดเนี้ยเอาเข้าไปทำงานที่ร้านเราก็เอาช่างชุดอื่นที่ทำงานอื่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เข้ามา อืม ก็คือตั้งใจนะปี
ก็ยังดำเนินดำเนินไปเรื่อยๆควบคู่กันแหละครับ
อืม ตั้งใจปีนี้ แน่นอนพี่
ต้องปีนี้ครับ
<chuckles> เออ อะ แล้วพูดถึงอ่า
ถ้าเขาอยู่ตรงนี้นะต้องต้องบอกว่าปีนี้
เออ <laughs> อา พูดถึงเคล็ดลับ เคล็ดลับ อืม ชีวิตคู่หน่อย อืม
อืม จริง ๆ
ช่วงนี้มันมีข่าวดาราหลายคู่เนาะ ที่แบบว่าระหองระแหงกันอืม
ครับครับ
เราก็ไม่มีเคล็ดลับหรอกเนาะ เพราะจ จริง ๆ เจี๊ยบว่า ชีวิตคู่มันไม่มีใครที่จะอยากมีปัญหาหรอกคือแต่ละคู่ก็แต่ละ
ค่ะ อืม
ก แต่ละแบบ แต่ว่า
ค่ะ
คู่ของเราอาจจะเป็นลักษณะอย่างที่ทุกคนรู้ ก็คือเป็นเหมือนเพื่อนมาก่อน แล้วก็
อืม
สนิทกันค่อนข้างมาก ทุก ทุกมิติ
อืม
ทุกมุมมองเลยค่ะเพราะว่าบางวันเขาก็ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแฟนเขาก็ทำหน้าที่เป็น
ค่ะ อืม
คนขับรถ
อืม อา
เป็นแม่บ้าน
<chuckles>
เป็นเพื่อน
เออ
เป็นที่ปรึกษา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเหมือนกับว่า
อืม
ไม่ได้อยู่กันแบบ
คือมันสนิทแบบมันสนิทกันแบบ
อืม
มันคุยได้ทุกรูปแบบผมว่า
อืม
คือวันวันที่วันที่ วันที่เขาต้องการเพื่อนเราก็พร้อมที่เป็นเพื่อนวันที่เขาต้องการสามีเราก็
อืม
จะทำหน้าที่ในในหมวดของความเป็นสามีได้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
เป็นเป็นผมว่า มันค่อนข้าง เหมือนพืชล้มลุกอะครับสองคนมันคือแบบไม่ได้ฟิกตายตัวว่าฉันเป็นสามีฉันต้องเป็นผู้นำในบ้านนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
บางบทบาทเขาก็เป็นผู้นำได้
อืม
บางบางเรื่องเจี๊ยบก็เป็นผู้นำแทนเราได้อะไร
อืม อย่างตลอดชีวิตที่เราคบมา มันอาจจะผ่านเรื่องราวร้าย ๆ แย่ ๆ กันมา วันนั้นน่ะค่ะ เราจับมือกันก้าวผ่านแล้วแบบมันถือว่าเราเป็นคู่แท้ อะไรอย่างงี้เลยไหมพี่? อืม
คือ ณ วันที่มีปัญหาเราก็รู้สึกว่า เรามองหน้าเขาแล้วเราสบายใจว่า
อืม
เรามั่นใจว่า เออ เขาไม่ ไม่ไปไหนแน่ ๆ แล้วเจี๊ยบว่าเขาก็เหมือนกัน
อืม
ก็คือมองหน้ากันก็ เขาก็รู้ว่าเราก็ไม่ไปไหนแน่ ๆ ณ วันนั้นก็เลยแบบรู้สึกว่า เราต้องก้าวข้ามผ่านเรื่องราวต่าง ๆ ไปให้ได้
ค่ะ
ใน ในขณะที่ทุกวันนี้ไม่ว่าชีวิตจะมีปัญหาอะไรก็รู้สึกว่า เออ มันผ่านมันได้แหละ แต่ว่ามันจะนานแค่ไหน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเรา สอง คนก็
แต่สุดท้ายมันก็คือจะผ่านแหละ
อืม
ใช
มันจะต้องผ่าน
่
อืม
ให้ได้ ยากเย็นหรือว่าง่ายมันก็แล้วแต่โจทย์ที่เราเจออะไรอย่างเงี้ย เพียงแต่ว่า
ใช่
ถ้าวันนี้เรายัง เรายังรู้สึกว่าคนข้างๆเรายังสำคัญอยู่นะ
ค่ะ
ยังมีความหมายแล้วก็มีคุณค่าในชีวิตเราอยู่เราก็
อืม
ก็ไม่ ไม่ทิ้งกันนะครับ
อืม
จับมือกัน
นับวันรู้สึกว่าภรรยาเราสวยขึ้นไหม? <laughs> เออ
เขาสวยอยู่แล้วทุกวัน
<laughs> ตอนนี้เขามีแต่คนบอกเขาเหมือนดาราเกาหลีท่านหนึ่ง
นี่เหรอครับ
<chuckles>
ใช่ค่ะ
ผมมันเหมือนคนขับรถดาราเข้าไปทุกวันทุกวันแล้วครับเนี่ย
เออ <laughs>
มันจะเหมือน
เออ อย่างพี่เจี๊ยบต้องดูแลตัวเองแบบว่าเพิ่มขึ้นไหมคะ หรือว่าก็เราก็ดูแลตามปกติ?
จริง ๆ เจี๊ยบก็เป็นคนดูแลตัวเอง
คือเขาเป็นดูแลตัวเองมาตลอดอยู่แล้วไงครับมันก็เลยเป็นการ
อืม
เมนเทน มากกว่าเป็นเป็นการแบบดูแลระยะยาวไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็มีบ้าง
อืม
ดูแลตัวเองบ้าง ตาม ตามอายุ ตามวัยอะค่ะ แต่ว่าเจี๊ยบก็จะเป็นคนที่ เนี่ยค่ะ เลือกทานน้ำที่สะอาด
อืม
ทานอาหารที่มีประโยชน์แต่
อืม
แต่เราก็ออกนอกลู่นอกทางบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็จะแบบตบ
อืม
ๆ ให้มันอยู่ใน ในเกณฑ์ที่เรารู้ว่า โอเค อันนี้โอเค ดีกับสุขภาพเรานะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีสัปดาห์หนึ่งแล้วก็อาจจะมีแบบไปเกเรกินข้าวแล้วแบบมันแบบแฟตๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยสักสักวันหนึ่งแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดเจี๊ยบเขาอยู่บ้านถ้าไม่ได้ถ่ายละครเขาจะทำกับข้าวกินเองที่บ้านอยู่แล้ว
ตามใจ อา อืม <laughs>
เจี๊ยบชอบทำกับข้าว
อร่อยไม่อร่อยอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าเป็นคนชอบทำเองตั้งแต่มีโควิดอะค่ะ
เออ เออ
ก็รู้สึกว่า เออ ก็อยากทำเองบ้าง ก็มีเมนูแปลก
อืม
ๆ ที่เขาเป็นคนเทสใช่
อืมทดลอง
ผมลองทุกเมนู
ลองแล้วแบบเออ เป็นไงคะ?
อย่าถาม มันอร่อยดีครับมันอร่อย
<laughs> อร่อย อร่อย ๆ
ไม่บอกหรอกบางทีเขาจะชอบแบบคิดเมนูอะไรที่ที่ที่แบบอะไรไงนะ
เชฟร้องอะ <chuckles>
เขาเขารู้สึกว่าเขาไปกินข้างนอกแล้วเขารู้สึกว่า
อา
มันมันเฮ้ยสามารถคลีนได้กว่านี้อะ
อา อา
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเอามาทำเองที่บ้าน
สำสำหรับที่เมนูไหนที่ชอบที่สุดครับที่พี่เจี๊ยบทำให้
เจี๊ยบเขาเจี๊ยบเขารู้ว่าผมชอบทานข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ย
อา
ใช่ค่ะ
เขาจะชอบผัดผัดข้าวผัดมาให้แต่มันก็จะเป็นบางทีก็จะเป็นข้าวผัดที่เอ่อเหลือมาจากสามวันที่แล้วเอามาใส่
อืม โอ๊ยมิกเหรอ
ไม่
มีเนื้อมีเนื้อเหลือจากสามวันก่อนอะไรเงี้ย
<laughs> อา เคลียร์ตู้เย็น
เราก็มี
ในตู้เย็นเออเออเป็นข้าวผัดล้างตู้เย็นอะไรอย่างเงี้
เมนูเคลียร์ตู้เย็น <chuckles>
บางทีก็
ยเออ
เขาเป็นคนทานง่ายค่ะก็คือเขาจะทานง่าย
เออ
ๆ เลย ข้าวผัดกะเพรา ผัดผัก อะไรอย่างเงี้ย เขาทานง่ายมาก เพราะฉะนั้นแบบสมมุติอีก สาม วันเจี๊ยบมีกองเนี่ย เจี๊ยบก็จะแบบทำใส่กล่องไว้
อา
เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่สมมุติเจี๊ยบไม่อยู่บ้านอะค่ะ เขาก็ไม่ค่อยกินอะไร เขาก็ชอบกินแบบ
เอาของที่เขาทำไว้มาอุ่นกินเฉยๆ
อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องแบบวางแผนไว้นิดหนึ่งค่ะ
เริ่มเมื่อยใช่ไหมล่ะ
ครับพี่บอยครับเสน่ห์ปลายจวักของพี่เจี๊ยบหรือเปล่าที่ทำให้แบบเป็นเสน่ห์มัดใจของเรา
<chuckles>
ไม่น่าใช่หรือเปล่า
เจอได้
เพราะว่าคบแรก
เออ
ๆ ไม่ได้ทำ
<laughs>
จริงๆเขาเพิ่งจะมาทำกับข้าวกันเมื่อเนี่ยย้ายมาบ้านเนี่ยครับ
เออ
อืม
พอมีพื้นที่กันก็อยากทำอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้ว เรื่องของเสน่ห์ปลายจวักน่าจะเป็นเรื่องรองมากกว่า เรื่อง เรื่องหลักๆน่าจะเป็นเรื่องของการยอมรับซึ่งกันและกันมากกว่า ในเรื่องที่บางทีผมว่าคู่มันมีสิ่งที่ชอบใจไม่ชอบใจเหมือนกันแหละ
อืม
แล้วก็ผมว่าทุกคู่อ่ะมันต้องปรับตัวทุกวันเหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่ว่าแบบโอ๊ยเป็นเธอเป็นแฟนฉันเธอต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นเลย บางทีเราก็ต้องปรับเข้าหาเขา แล้วมีบางเรื่องที่เขาก็ต้องปรับเข้าหาเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นเป็นการแชร์กันมากกว่า
อืม ความเป็นแม่บ้านแม่เรือนกับภรรยาเราตั้งแต่ใช้ชีวิตคู่มาเป็นยังไงคะ พัฒนาขึ้น
ก็ดีขึ้นนะครับ
เออ
หลังจากที่
เหมือนกัดฟัน
ซักผ้าไม่กดไง
หลังจากที่ซักผ้าแล้วไม่กดน้ำแล้วเนี่ย
เออ <laughs>
ก็มีเรื่องทำกับข้าวมีเรื่องของการดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยพอตื่นเช้ามาเขาจะดูแลสุขภาพเราแบบชงโปรตีนทิ้งไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยครับก็
ค่ะ อา แล้วดูแลนะดูแลสามีหน่อย
ดีขึ้นดีขึ้น
ก็ทำเท่าที่ทำได้ค่ะ เท่าที่แบบ เออ เขาทำกัน อะไรอย่างเงี้ย ทำได้บ้าง
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเราสองคนอ่ะมันไลฟ์สไตล์มันคือเป็นคนที่ออกไปทำงานทั้งคู่ไงครับมันก็เลยจะไม่ได้เหมือนกับอีกคนนึงเป็นแบบ
อืม แม่บ้านจ๋า
แม่ศรีเรือนทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม
ใช่
ว่าเมื่อมีโอกาสก็จะทำ support กันมากกว่า
อืม
เหมือนว่าจะมีช่วงหนึ่งที่ให้ข่าวว่า เวลาไม่ตรงกัน แบบพี่บอยเพิ่งกลับมา พี่เจี๊ยบก็นอนแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้ก็เป็น
ช่วงนี้แหละครับเป็นอยู่
ช่วงนี้ใช่ไหมคะ?
เออตอนนี้ก็เป็นอยู่
ใช่ครับอย่างเนี่ยอาทิตย์เนี้ยถ้าไม่มีงานนี้ก็ไม่ได้เจอกัน
อืม
อืม
ไม่ได้เจอในในที่นี้หมายความว่ายังอยู่บ้านเดียวกันนะแต่ว่าบางทีเขากลับมาห้าทุ่มผมยังเล่นคอนเสิร์ต
เออ
ผมกลับมาเขาหลับไปแล้วผมกำลังจะนอนละเขาตื่นออกไปถ่ายละครละเพราะผมบางทีเล่นคอนเสิร์ตเสร็จตีสองตีสามกลับมากว่าจะได้นอนก็ตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ยครับ
เออ
อืม
เขาก็ต้องตื่นตีห้าออกไปถ่ายละครละ
อืมสวนกัน
มันจะบทใช่มันจะสวนกันไปสวนกันมาในในบ้านอย่างเงี้ยแหละครับเพียงแต่ว่า
อืม
ครับผม
ยังยังยังอยู่ที่บ้านเดียวกันอยู่ยังเจอกัน
สิ่งนี้มันทำให้เกิดแบบปัญหาอะไรไหมครับ?
ไม่ครับปัญหาตอนนี้ก็คือแค่ไม่มีของในตู้เย็นกินเพราะเพราะเขาไม่ได้ทำอะไรไว้แค่นั้นเองช่วงนี้
อา <chuckles>
จริง ๆเพราะว่า
เปิดมาตู้เย็นโล่ง
ใช่ครับ
เราคบกันด้วยแบบ หน้าที่การงานเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
ค่ะ
ค่อนข้างจะเข้าใจ ก็มีช่วงที่แบบขอเขาว่า เออ ถ้าช่วงไหนเล่น ขอรับละครก็จะบอกเขาว่า เออ ช่วงนี้อาจจะหนักหน่อยนะ อาจจะเป็นแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เข้าใจ
ก็จะมีเครียดบ้างอ่ะเพราะว่าแบบพอถ่ายละครหลายเรื่องแล้วบางทีแบบมันต้องใช้สมองใช้ใช้สมาธิในการจำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเราเข้าไปคุยในจังหวะที่ไม่ถูกอ่ะ
อืม
จังหวะนรกเข้าไปอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเดี๋ยวค่อยคุยได้ไหมขอทำงานก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อา เออ
มีบ้างนิดหน่อย
<chuckles>
นิดหน่อยนิดหน่อย
ค่ะ อะ พูดถึงตอนนี้มีคอนเสิร์ตต่าง ๆ พี่บอยเป็นศิลปิน อย่างเงี้ย เจอแฟนคลับอะไรแบบแปลก ๆ เขาเรียกอะไร จับนั่นจับนี่ อะไรงี้เปล่าพี่?
ไม่ค่อยแล้วครับ
เออ อ๋อ ไม่ค่อยแล้ว
เพราะว่า
ไม่ค่อยแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้มีเหรอคะ?
แต่แต่ก่อน
คือผมว่าศิลปินเจอหมดแหละเจอเจอหลายรูปแบบเจอทุกรูปแบบแฟนคลับเมาหรือคนเมาอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเราก็เจอกันมาหมดแล้วล่ะอยู่ในวงการมายี่สิบปีแล้วนะครับผมว่า
โดน เออ ค่ะ
เรียนรู้ที่จะ
อืม
เรียนรู้ที่จะเจอกับคนเหล่าเนี้ยไว้ไว้ไว้หมดใช่รับรับมือใช้คำว่ารับมือดีกว่ารับมือกับคนเหล่านี้ได้
รับมือรับมือได้ อืม ก็ทุกวันนี้ไม่ ไม่มีกล้า หรือว่ามีการ์ด
ก็จริงๆก็มีบ้างนะครับบางผมก็บางบางทีบางครั้งบางทีแบบ
เออ
เราเราตอบโต้ไป บางที เราเป็นมนุษย์อะบางทีเราก็มีอารมณ์ผมยอมรับตรงๆว่าบางทีมันก็มีอารมณ์ก็มีแบบตอบโต้กลับไปบ้างบางทีเราก็นิ่งเฉยบ้างแต่ว่า
อืม เออ อืม อืม
มันก็จะมีวันที่ขาดบ้างบางทีวันที่เรามีสติบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ที่เจอหนัก
อืม
ๆ สุดคืออะไรครับเล่าให้ฟัง
ก็จะก็แบบ คือผมมองว่า ผมมองว่า คนที่ทำงานอยู่บนเวทีอะเขา
อืม
คือทำหน้าที่ให้กำลังทำหน้าที่ให้ความสุขกับคนอยู่อะ
อาเอนเทอร์เทนเอนเทอร์เทน
แต่แบบ ก็จะมีจะมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่พยายามจะทำให้ตัวเองแบบดูเท่โดยการแบบทำยังไงก็ได้ให้ให้คนที่อยู่บนเวทีดูตลกอะ
อ
อ๋อ
นึกออกไหมคืรับอย่าง
ม
อืม
เอามือมาทำแบบอย่างเงี้ยที่เป้าเราหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้างแล้วซึ่งซึ่งบางบางอย่างบางอย่างเราเรารู้สึกว่าไม่ให้เกียรติกัน
เออ เออๆ อืม
คือผมเป็นคนให้เกียรติคนนะครับแล้วผมรู้สึกว่าถ้า
อือๆ
เราให้เกียรติคุณแล้วคุณก็ควรจะให้เกียรติเราด้วย
อืม
ก็จะมีหลายรูปแบบในการตอบโต้ครับบางทีผมก็
อืม
ก็ยอมรับว่ามันมีบางงานที่แบบ หลุดก็มีก็แบบมีมีบ้างแต่ไม่ได้ถึงกับลงไปชกต่อยอะไรกับเขานะก็แบบดุเขาอะไรแบบเนี้ยครับ
เออ อืม อา ๆๆ อืม เราก็พูดตรง ๆ ให้เขาแบบรู้ตัวไปเลย
ใช่ครับบางทีเราร้องเพลงอยู่เราก็อาจจะแบบใช้มือปัดปัดมือเขาบ้างอะไรแบบเนี้ย
เพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นถูกไหม
ใช่ใช่ครับเพราะว่าถ้าผมว่า ด้วยอาการเมาด้วยแหละคือบางคนพอเมาแล้วก็ทำแล้วแบบมันมีคนเฮอะเขาก็อยากทำอีกอะไรเงี้ย
อืม
อืม
บางทีก็อาจจะต้องเบรกเขาบ้าง
ค่ะ
มีอะไรพูดถึงในส่วนนี้ไหมครับ ที่แบบฝากถึง คน
ก็ผมว่าผมว่าตอนนี้มีคนพูดเยอะแล้วล่ะแล้วก็เพราะว่ามีศิลปินพี่ๆน้องๆที่โดนเยอะมากก็อยากเป็นอีกหนึ่งเสียงแล้วกันครับว่า
อา
เรา เขามาให้ความสุขเราเราก็ควรจะแบบให้ความสุขเขาให้เกียรติกันซึ่งกันและกันมากกว่าเพราะผมเชื่อว่าศิลปินหลายๆท่านที่โดนกระทำเนี่ยก็ให้เกียรติพวกคุณที่เป็นผู้ชมทุกๆคนแหละครับนะครับ
โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ